ตัวยืดจังหวัดนะคะ
จะบอกว่าที่น้องซาเนียกินตัวนี้นะคะ เป็นเจลลี่แคลเซียมช่วยสูงนะคะ เพราะว่าหน่อยอาจจะกังวลมากเลย กลัวลูกไม่สูง อยากจะให้ลูกสูงแบบเป็นนางแบบนายแบบอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่า ความสูงมันก็ดูเท่เนาะแล้วก็ดูแบบว่ามั่นใจ เอาเป็นว่าลูกสูงได้เปรียบนะคะ เราก็เลยทำเจลลี่แคลเซียมค่ะ มาเป็นตัวช่วยให้กับลูกๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะหนึ่งซองนะคะจะได้ เราใส่แคลเซียมไปถึง แปดร้อย มิลลิกรัมเลยทุกคน แคลเซียม แปดร้อย มิลลิกรัมนี่เทียบเท่ากับนม สามถึงสี่ แก้วเลยนะคะ แล้วก็แคลเซียมดีมากค่ะ เป็นแคลเซียมที่นำเข้ามาจากอเมริกาด้วยนะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเจลลี่ต้านหวัดค่ะทุกคน เราก็กังวลเนาะเป็นคนที่ไม่อยากให้ลูกป่วย หรืออยากให้ลูกแข็งแรงก็มีเจลลี่นะคะ ตัวเจลลี่ต้านหวัดจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้น้องๆค่ะ เพราะว่าเราใส่เบอร์รี่มากสุดถึง เก้า ชนิด แล้วก็ ผักอีก เก้า ชนิดนะคะ โดยโดสที่เข้มข้นเลยรับรองว่าลูกๆไม่ป่วยง่ายแล้วก็ไม่เป็นหวัดค่ะ